สวัสดีครับพี่น้องนะครับผมอยู่กับทินกร ชาแนลนะครับผมวันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดชัยภูมินะครับผมตอนนี้รอบอสขึ้นรถนะครับรอบอสขึ้นรถพี่น้อง ตอนนี้เตรียมการเดินทางแล้วครับผมวันนี้ วันนี้เขาเดินทางจากคน
สี่คนค่ะ
สี่คนนะครับ ผมผมกับบอสไปที่ชัยภูมินะครับ พี่น้องชัยภูมิอำเภอเนี่ย
อำเภอบ้านแท่น
อำเภอบ้านแท่นนะครับ ผมจังหวัดชัยภูมินะครับ ผมสองร้อยกิโลพี่น้อง ตอนนี้เวลาประมาณ แปดโมงพี่น้องแปดโมงเตรียมแล้วครับรอบอสขึ้นรถนะครับ เมสซี่กำลังเตรียมสถานที่
เก็บขยะก่อน
<laughs> รถ
เล่นเก็บ
<coughs> มันนี่ไปรถหรูบอสอีกแล้วพี่น้อง ไปรถหรูบอส
รู้ <laughs> เอาไว้รู้
<laughs> รู้รู้เอาไหมเขารู้
รถรู้ <laughs> ว่าไปสับรู้นะคะไม่รู้รู้ มันต้องเงิน
คนโชเฟอร์ของเรา หนุ่มหล่อ จานต้อม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับผมไอ้ต้อม
โอ้กล่องงามมีดีเลย
<laughs> โชเฟอร์ประจำ
คอยแล่ๆจะได้มาขาวเนาะ
เออยังก็เป็นขึ้นแหละ
ไปเกี่ยวของแหละเกี่ยวของอะไรตากแดด
โอ้ยหล่อขึ้นก็ละ เอฟซีคนหลายเด้จังหวัดเลยถ่ายรูปได้ต้อมผู้เดียวเนาะเต็มหลังเวทีอยู่นั่นล่าสุด
ครับครับ สู้นิ่งไม่ได้ดอก
เอฟซีเราหลายเนาะ
สู้นิ่งไม่ได้ดอก
ดีครับไปเดินทางสี่คนพี่น้องมื้อนี้ครับผม การต้อม อ่าแล้ว นุชซี่นะครับผมแล้วก็บอส แพรวพราวนะครับผมเดินทางที่ จังหวัดชัยภูมินะครับสองร้อยกว่าโลพี่น้องนะครับเตรียมเดินทางแล้วตอนนี้กำลังเตรียมเดินทางไปอัพเอ่อยังก็อันรับเชิญ
โอเค
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะพี่น้องก็บอสผมก็จะไป
ตัวมากขึ้นว่ามีมาช่วงนึงแค่เสียบอลแล้วแขนตลอด
อืมสองชั่วโมงอัพเนาะ
เพราะว่าม้วนนะ
<laughs> เออนะครับเอารอติดตามกันบนรถเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวเลยบอสขึ้นรถก็เราให้บรรยากาศการเดินทางแล้วก็ถึงงานแล้วเป็นยังไงพี่น้องชัยภูมิเป็นยังไงครับผมรอติดตามนะครับพี่น้องขอบคุณที่ให้การติดตามทินกร ชาแนลนะครับผมขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องวัดสุขุมคนนะจ๊ะ พี่น้องเดินทางแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ออกมาจากบ้านพักได้ประมาณสิบกิโลแล้วนะครับ โชเฟอร์สุดหล่อ
ตั้งสมาธิเยอะ
<laughs> สวัสดี เพื่อโอ้ผู้สาวเฮ้ย ต่อมาเสียผู้สาว
เฮ้ยรถรถรถ
เดี๋ยว
อืมรถไม่ตัดนะก็เลยบีบแก
วันนี้มากับบอสนะครับผม
สวัสดีค่ะ พี่น้องส่วนข้าวต้ม
ครับ
เอาเรื่องรุ่นเปิดคลิปไปแล้ว
นุซี่ เอาก็บอกไปเฮ้ก็บอกไปยัง
สวัสดีบ่ บ่เห็นเขาสวัสดีอีกแล้วนะก็สิว่า
จะไปอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้อง
แม่แล้วพี่น้อง
ออกงานสองคนกับบอสนะครับ
เจอกันรวด
ครับแต่ว่ามืออื่นนี่ มืออื่นก็มีย้ำเว้นนะกันนะครับ มีงานย้ำเว้นพี่น้องตอนเนี้ยครับงาน
แม่ แม่งงานยำเย็น
งานย้ำเว้น <laughs> เอาไทยบุรีรัมย์บอก
งานยำเว้นพี่น้อง
สอนไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยเขา
อาจารย์เป็นสวยออกคือสวยดิ
อืม
เขาว่า
ซุ่มหนึ่งไปกลางคืน
แล้วเอาคือเถอะ
ซุ่มหนึ่งไปกลางเว้น
คอยไว้กินเถินพอกินแล้ว
เรากินข้าวทั้ง
มาจะกินเขาไหม
ไปแม่ไปซื้ออ่ะ
รถนะครับ
มึงไปซื้อเหรอ
ไอ้ยัง
มาสิบวันวันไม่ไม่
จะซื้ออย่างไร
ไอ้
โอ้
ไม่
หนูไปซื้ออ่ะ
ย
กินตัว
โอ้
ซื้อข้าวเหนียวกับอัน
หาแนวกินพี่น้อง
น้ำเปล่าด้วยโอ้น้ำเปล่าหลังรถเขามีอยู่
นุซี่จะไปหาแนวกิน ตอนนี้อยู่ที่ตะเลิงเก่าตลาดเลิงเก่านะครับ
บ่อันนี้บ่ขนมโคกเอาหยังบ่
ตะลึงเก่า
ยังคอย
มาพ่อ
คอยว่าคือมันบุรีรัมย์มันเป็นสี่ตัวบอกว่าคือ
ตลาดเรื่องเก่าตะลึงเก่าไว้เปล่า บอกข้างเลย
ตลาดเรื่องเก่า
อ่ะ ตลาดเลิงเก่านะครับผมตอนนี้นะครับ
อันนี้แพรวพราวพวกข้าวต้มมากินน้ำ คุณแม่ต้อยเพิ่นต้มไว้ให้
เออ
บัดที่นี่ ตักมาใส่ถ้วยไปมันบ่เย็นจักเที่ย แก๊สอยู่หอใดมาฮ้อนโดนคักแท้ ตักมาใส่โดนเติบบ่ได้ก็ไปล้างกันขวดนมให้ลูกไปอันหนึ่งขวดนมให้ลูกอืม มันก็เก็บของเก็บหยังตักมาไปแต่นั้นโดนบ่จังได๋จังบ่อันเย็นจักเทื่อก็เลยถือมาให้ขึ้นรถเลยซั่นดอก
ผมไม่ได้ถ่ายคลิปเดี๋ยวจะมีคลิปมันนั่งบอกกับเราสองคนด้วยพี่น้องครับพี่น้องที่ว่าถามว่าเออถามเอ่อความรู้สึกที่ว่าได้มาอยู่นี่ประมาณนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปกับเราด้วยครับพี่น้องครับรอติดตามนะครับตอนนี้
ความเป็นไปเป็นมา
ครับว่าเป็นไปเป็นมาได้มาจังไหนอยู่จังไหนถ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ถามไปแล้วแหละแต่ว่า แฟนคลับหลายๆคนอยากรู้ความรู้สึกของบอสแพรวพราวเดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายเพิ่นมั่วบ่ได้เด้พี่น้องเพิ่นเพิ่นยากพี่น้องก็ฮู้เนาะเพิ่นก็คลอดใหม่อยู่เฮาสิไปหมุนสุรุ่สุรุ่ไปถ่ายแล้วมันก็บ่ได้ เขาก็ต้องถามจังหวะเบิ่งจังหวะนำการถ่ายกันหยังนะครับผมก็บ่กล้าผมก็เกรงใจคืออย่างเฮียนเพิ่นผมบ่บ่ค่อยกล้าขึ้นไปเด้พี่น้องผมบ่
อืมแต่ยายก็เอิ้นนิ้งอันหยังก็หมอลำนิ้ง
ผมบ่ ครับแม่น
บ่กินข้าวเพราะไม่ขอลำยังไง
เราดีดีเด้ครับเมื่อสิไปนั่นก็สิขึ้นไปถ่ายน้ำบอดได้ถ่ายน้ำเรา
ไปหาแล้วเราเหงา
นั่น แม่นครับ
เราเหงาแล้วอยากเบ้า
แล้วว่าแล้วว่าอยากอยากว่าน้องผมจะหลุดแล้ว ผมก็บ่กล้าขึ้นไปเนาะบอดจังหั่นน่ะ แล้วเมื่อวานก็ได้ได้กินนะครับกล้วยหอมทองนั่นเขามาฝาก
อันให้มันเที่ยวก่อนหันก่อน
บ่
มันมันกินได้เลยติ
ก็กินได้เลยเด้ผมเอามาสามหวีเมื่อวานนี่
ไปบ่ายเบิ่งอยู่ไปบีเบิ่งอยู่ว่าจะกินก็มันก็เป็นแข็งแข็ง
สามหวีกับข้าวเหนียวบุรีรัมย์ ข้าวเหนียวบุรีรัมย์มาสิบห้ากิโลเมื่อวานนี่
ยายขนาดนั้นเนาะ ผู้ใดมาหาก็บอกแต่เขาเอาเขามาส่งป่านบ่ได้เฮ็ดหน้าซั่นดอกยายก็ได้เนาะโอ้ย
แล้วว่าอยากซิมซิมข้าวบุรีรัมย์
อืม มาฝากให้หน่อยกับพี่แห้งเด้อยายนั่นน่ะ อันเอากล้วยหน่วยนึงมาฝากแล้วก็ดีใจแล้ว
<laughs> อืม
ย่องตั้งแต่ปีนี้ฮอดจนชาติหน้า ผู้ใดซื้อแนวมาฝากบอกพื้นยายพี่น้อง
<laughs> กับ เออกับเนื้อแดดเดียวมาฝากอยู่ในตู้ล่ะ
เออ
ให้แม่ต่อยแบ่งให้กิน
ได้ บักสมหน่วยนึงเอาไปให้เรานี่แล้วก็ดี แล้วย่องฮอดบุญชาติหน้าบุญปีหน้าปีหื้อเราก็บ่เศร้าเว้าคันผู้ใดเอาของมาตอนแล้วนั้นมันดีหลายตัว
สิไปคลิปเมื่อนั้นคลิปเมื่อกี้ว่าจะไปสัมภาษณ์เราไปถามเราเนาะ
เออ
เราเป็นคนสัมภาษณ์ผมได้มั้ย เราบอกก่อนหลุดเลยถามนั่นทั้งสี่หมดเลย
ไว้มันสิบอกท่านแล้วเนาะ
โน่นนี่นั่นแม่นแล้วโอ้เราเคยออกกล่องหลายช่องแล้วเราหูเราหูเล่นกล่องหมดแล้ว
ว่าแต่เราเห็นกล่องไหนนั่นก็ว่ากล่องอยู่ทางใดหนึ่งเท่านี้ว่าสวัสดีจ้าเลยเลยนะ
<laughs>
หมายคนน่ะไว้ขึ้นอย่างนี้ตัวน่ะ
เราออกเราออกดูก็แม่นแม่นแท้พี่น้องคันติดตามเบ้าด้านน้าสิเห็นเราตลอด <laughs> กับช่องบอดช่องอย่างประมาณนี้พี่น้อง เอาเดี๋ยวเดินทางต่อพี่น้องดูบรรยากาศการเดินทางนะคร
โอัเคค่ะ
บ
เออน้ำมันอะไรนะ
เดินทางกันเลยจ้านะครับเดินทางแล้วนะจ้า
ยังไม่ได้ปลูก
โอ้เจนมันคือบอดชัด
บรรยากาศการเดินทางนะครับ
เจอคือบอด
ไปเรื่อยๆนะครับ
คือบอกคือผู้ใหญ่เป็นสัตว์
ไปเรื่อยๆนะครับ
นาริตะ
โชเฟอร์สุดหล่อ
บอดคือหนาเขาเลย โอ้ยหนาไหม
นอนในสิเหรอเพื่อน
เจอกัน
นอน
อำเภอบ้านแท่นชัยภูมินะครับ
ให้ฟังกันนอนนะครับ
ออกงานสองคนกับบอสแพรวพราวนะครับผม
สองเดือนสามเดือนนี่เนาะ
ดูวิวข้างทางพี่น้อง
บวกลูกห้าปากกะวากะวาเลยปาก
ดูวิวข้างทางนะครับ
หัว
เก็บทุกรายละเอียดการเดินทาง
ว่าเลยจ้ะ
สิบหลอดคือเห็นแต่หักเลย
<laughs> นะครับว่ารถสิบล้อ ไป
เป็นเครื่องหมายเลยนะจ๊ะ
เอาละครับพี่น้องฮอดงานแล้วนะครับผมตอนนี้แต่บ่ทันลงรถนะครับผมบอสแต่งหน้าอยู่คุณ
เดี๋ยวเด้อให้ประมัดผมกันจะเข้า
<laughs> เราแต่งหน้าอยู่
ว้ายสวัสดีค่ะสวัสดีเธอที่สาม
<laughs> เราแต่งหน้าอยู่นุชซี่ก็แต่งบ่ทันแล้วเพื่อนพุ่น
ฮะ
<laughs>
อุ้ยแจ้งน้องเลยนี่
มื้อนี้มีไลฟ์สดบ่
มีค่ะวันนี้มีไลฟ์สดนะคะ
โอ้มื้อนี้ มีไลฟ์สดนะครับพุ่น
รอชมนะคะ
ฮอดแล้วตอนนี้เบียร์พร้อมพงขึ้นอยู่นะครับพี่น้องตอนนี้เบียร์พร้อมพงขึ้นอยู่ตอนนี้บอสของเราก็แต่งหน้าอยู่พี่น้อง
อันนั้นเบียร์พร้อมพงษ์อันนี้เบียร์สร้าง
<laughs>
อืม
แกงนุชอีกแล้ว
แจ้งสีแล้วนะคะ
แกงนุช
โอ้ย
ว้าย
โอ้ยมันสูนให้แน่นอน
บอสอยู่ใส่ อยู่ใส่เขาหาหาหลีหุย
หายังหายัง <laughs>
ก็มาหลีอยู่ใส่อยู่สั่นเออ
แนวมักนุดเนาะเอาถือไป
อืม
ได้ยินมาหีนี่แล่นคูบโลด
ว้าย จะบริมาปนันบอส
ห้อยเงี้ยห้อยเงี้ยโอ้ยเฮียเฮียออกเบิดเออพี่น้องมาลุ่มพุ่มพัว จังสี่แหละจะมาบ่มักแต่งตัวอยู่ในรถมันเป็น
เออ
ยี่มาลุ่มพุ่มปัวใช่ล่ะ
มันมันแดดเนาะพี่น้องข้างนอกก็
ใช่ใช่
บ่ไทย
มองพักก็มีอยู่ดอกว่าแต่ว่ามันต้องบุค้นเข้าไปนะก็เลยแต่งทั้งรถเลยจะขึ้นหลังเวทีเลยนะครับ
บ่ดวกบ่ดวก
อืมนะครับ
แค่ผ้ามักอีหยังที่แบบ ง่ายๆว่าต้องไปเปิดห้อง วี ไอ พี ถ่าเด้อ ว่าแต่มีสินพื้นเดียวกับไปเหี่ยวได้แล้วแถวนี้
เฮ้ยปอนว่ามาขึ้นมา มองโย ปอนว่ามาขึ้นมองโย
อ้า ย่ามไปล่ำอยู่ในป่าเนี่ย
นะครับเดี๋ยว
ถ้ากันไปขี่มีการบอกกันไว้พร้อมเด้ว่ามึงอย่าไปทางนั้นเด้อกูขี่อยู่หั่น
เอานะครับเตรียมตัวเข้าไปหลังเวทีแล้วนะครับพี่น้องจะได้ขึ้นเวทีแล้วนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมทินกร ชาแนลพร้อมด้วยทีมงานแสงทองฟินแลนด์บุษภูสุวรรณเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่อาจารย์ต้อมเดี๋ยวก็เขียนคิวแล้วครับเจ้าพระเอกเอ็ม
ครับผมครับผม
วี เป็ด
บ่ได้ขึ้นครับบ่ได้ขึ้นบ่ได้ขึ้นครับบ่ได้ขึ้นบ่ได้ขึ้นพี่น้องบ่ได้ขึ้น
เดี๋ยวพี่เป็ดดิ
เออ อาติดตามหลังเวทีครับสวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เซตการเซตงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเดินทางกลับแล้วนะครับ
เลยสอง เลยสองปีละ ว่าที่ปีแล้วบอลต้องให้ปอนหิว
ขอบคุณนะครับผม
คือว่า
เอฟ ซี ทางด้านชัยภูมิเด้อพี่น้องครับผมโอ้อบอุ่นนะครับผมมาให้กำลังใจอ่าบอสแพรวพราวเพราะว่าเป็นสุภูสุคนนะครับผมเพิ่นกระหูมาจากทางด้านช่อง YouTube แน่เนาะนะครับผมมาให้กำลังแรงใจ ตอนนี้เดินทางกลับแล้วนะครับผมจะไปต่อหมองไหนถาม <laughs> โอ้ยล้อคลิปหนาเด้อพี่น้องบอสสิพาไป
สิพาไปหาหมอ
เออ
สวยไหมคะ
คลิปหนา
กล้อง กล้องเข้าแต่ทันนี่
เลิศว่า
สิพาไอ้นิ้งไปอันโมดิฟายหนาไหมพี่น้องคลิปหน้าเราสิรอก็หนีเด้อ
เลิศ ปั๊ม
เออ <laughs> ไอ้รอยคลิคลินิกนี่แล้ว
เรา เราสิแบบ
บอสเพิ่นการันตี
การันตีค่ะ
จีเฮ็ดอีหยังรอติดตามคลิปคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง
แมนพี่น้องสิได้เห็นแบบว่า
จะได้งามคือบอส
เออว้ายก็สิงามหญิง
อยากได้ผัว
ว้ายอยากได้ผัว
เฮ็ดชิวแล้วเฮ็ดดังแล้วก็เฮ็ดนมได้บัดนี้
ว้ายตาหีโลด
ว้าย
เออ บอสเพิ่นสวยเนาะพี่น้อง
โอ้ยพ่อยังทราบว่าเป็นคู่จินกับน้องตุ๋ยอยู่ว้ายตายแล้วสิมันเป็นความจริงบ่นี่
เดี๋ยวรอรอรอคลิปหน้าด้วยพี่น้องครับผมเดินทางกลับแล้วนะครับขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับผมขอบคุณที่ให้กำลังแรงใจทินกรชาแนลพร้อมด้วยทีมงานแสงทองฟินแลนด์บนสมุทรสกลครับผมคลิปหน้าจะพอกันไหมครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ